คุณผู้ชมเคยคิดถึงใครสักคนไหมครับ คิดถึงแล้วคิดถึงอีกนะทำได้แต่คิดถึงนะครับ แล้วก็ ทำได้แค่รอเท่านั้นนะ รอแล้วรออีกครับ รอจนคิดว่าเขาคงจะไม่กลับมาแล้วนะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายครับเขาก็กลับมาจนได้ครับ ใช่ครับ ผมหมายถึงมาโก้รอยส์นะ เออตั้งแต่จากดอร์ทมุนด์นะครับ หลังจากที่เขาหายไปนานนะ โอ้โห นึกว่าจะไม่กลับมาแล้วนะ ว่าสุดท้ายนั่นแหละครับ เขาก็ กลับมาแล้วนะ ผมไม่ได้หมายถึงเออความรักน้ำเน่านะครับ ผมไม่ถนัดเรื่องพวกนั้นนะ สวัสดีสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel อีกเช่นเคยนะ และวันนี้ครับเรามาอยู่กับมาโก้รอยส์นะแหมนึกว่าจะไม่กลับมาซะแล้วนะ คือเขาเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับ ที่ผมอยากจะเล่นมากนะเออตั้งแต่เปิดแล้วแหละ แต่ว่าในตอนนั้นมันไม่มีนะครับ แล้วก็ อัพมาเป็น eFootball มันก็ไม่มีอีกนะครับ จนมาถึงอัปเดตล่าสุดนะครับเขาก็กลับมาให้เล่นแล้วนะอ่ามาดู stat คร่าวๆก่อนนะครับ play style เป็น hole player นะ team play style ก็ possession game นะครับเจ็ดสิบนะ ส่วน stat ข้างในก็ประมาณนี้ครับยังบอลของบอลก็โอเคนะส่งบอลสั้นบอลยาวก็ใช้ได้นะครับ ลูกตั้งเตะนี่ดูดีเลยนะเออ ส่วนค่าพลังอื่นๆก็ประมาณเจ็ดสิบบวกๆนะครับ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดก็ใช้ได้ดีมากเลยนะเออ very high เลยนะครับ ส่วน skill ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็น skill ยิงเนาะ แล้วก็ skill ส่งนะ อืม แล้วก็ skill กัปตันนะครับ ไม่มี skill เลี้ยงนะ เอออย่างพวก double touch อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาอัพ stat กันก่อนนะ เออการอัพค่าพลังเนี่ยผมอัพตาม เอ ไอ อัพให้เลยนะ เพราะว่า ในเอ่อในแอป Database เนี่ยมันก็อัพเหมือนที่ เอ ไอ อัพให้เป๊ะเลยนะครับ ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเลยนะ เออ คือมัน เหมือนกันเลยนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องไปดูในแอป Database เลยนะ เออ ก็อัพตามนี้ได้นะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้นะ การเลี้ยงบอลของบอลก็ค่อนข้างเด่นนะครับ ส่งสั้นส่งยาวก็ดีขึ้นนะ จบสกอร์ก็โอเคครับลูกตั้งเตะก็ดีขึ้นมานิดนึงนะ อืม ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแหมเขาอายุเยอะแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อืม balance ก็ไปสิบสองนะ stamina จะสิบเอ็ดเองนะครับ ก็อาจจะน้อยนิดนึงนะ เออ ก็นั่นแหละ ด้วยอายุของเขานะครับ ก็ไม่แปลกอะนะ เออ ส่วนค่าพลังสูงสุดก็จะอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับ นี่ค่าพลังเอ่อเก้าสิบเก้านะ ถ้าตันหนึ่งร้อยก็อยู่ที่เก้าสิบสี่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ ว่ามาโก้รอยส์เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว มาโก้ รอยส์นะครับอ่าแล้วก็ต้องบอกเหมือนกันทุกคลิปเลยนะว่าการรีวิวครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าหากไม่ตรงกับใครเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดต่างความรู้สึกนะนะโอเคครับเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะ อ่าผมขอพูดเอ่อถึงเรื่องแรกกันก่อนก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือการเลี้ยงบอลครองบอลนะของมาโก้ รอยส์นะสำหรับการเลี้ยงบอลครองบอลของมาโก้ รอยส์นะครับเออผมมองว่ามันทำได้ดีนะเออทำได้อยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกหลบศัตรูล็อกบอลอะไรเงี้ยเออคือเขาทำได้นะแต่ว่ามันมันไม่สุดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาไม่มี skill เลี้ยงนะแบบ skill พวกง่ายๆอะไรเงี้ยแบบ double touch อะไรเงี้ยเออคือเขาไม่มีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถใช้ skill ได้นะคือเขาใช้ skill ได้นะครับแต่เอออาจจะต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนิดนึงนะ อาจจะต้องดูแบบสถานการณ์นะว่าจะต้องใช้ skill อะไรนะครับหรือว่า สถานการณ์แบบนี้ควรใช้ skill ไหนอะไรแบบนั้นนะครับประมาณนั้นอ่ะเออมันก็ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนิดนึงนะเออมันก็เลยแบบ มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะเออแต่ถ้ามีแบบ double touch อะไรเงี้ยเออมันจะทำให้การเลี้ยงบอลครองบอลมันมันง่ายขึ้นเยอะนะครับเออเพราะว่า skill double touch เนี่ยมันใช้ง่ายสุดแล้วนะเออมันใช้ง่ายที่สุดแล้วนะก็นั่นนะครับเออไม่มี skill เลี้ยงบอลมันก็เลยทำให้การ เลี้ยงบอลของเขามันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ผมก็มองว่ามันอยู่ในระดับที่ดีนะครับ เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือการส่งบอลสั้นบอลยาวนะก็ ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับการส่งบอลสั้นบอลยาวถึงถึงแม้ว่าเออค่าพลังอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเขาก็ทำได้ดีนะครับแต่ไม่ถึงขั้นดีมากนะ ไม่เหมือนพวกเออพวกเดอะบอยพวกบูโน่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาก็ทำได้ดีนะครับอย่างจ่าย killer pass อะไรเงี้ยเขาก็ทำได้นะหรือว่าจะเป็นการส่งสั้นแบบ ต่อบอลขึ้นไปทำเกมหรือว่าทำชิ่งหนึ่งสองอะไรเงี้ยคือเขาก็ทำได้นะหรือว่าจะเป็นการแทงทะลุช่องให้เพื่อน เออหรือว่าการเปิดบอลอะไรเงี้ยเออการเปิดบอลเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะผมลืมบอกเลยว่าการเปิดบอลเขาก็โอเคนะครับเออมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะมันก็ดีในระดับหนึ่งนะ เพราะการเอ่อเปิดบอลของเขาเนี่ยมันไม่มี skill แบบ เปิดบอลแม่นหรือว่า skill pinpoint crossing นะครับมันก็เลยทำให้การเปิดบอลของเขามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะคือมันไม่ได้แม่นอ่ะเออมันไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ดีนะค่อนข้างที่จะหวังผลได้นะครับสำหรับ การเปิดบอลนะก็โดยรวมนะครับสำหรับการส่งบอลนะไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลสั้นหรือการส่งบอลยาวนะครับผมให้อยู่ในระดับที่ดีนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับนั่นก็คือลูกตั้งเตะนะไม่ว่าจะเป็น ลูกฟรีคิกนะครับหรือว่าเป็นลูกเปิดมุมนะเออผมมองว่ามันก็ทำได้ดีอีกเหมือนเดิมนะครับผมขอพูดถึงเรื่อง ลูกเปิดมุมก่อนก็แล้วกันนะการเปิดมุมของเขาเนี่ยเอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อไปตามเส้นในระดับหนึ่งนะครับถ้าลากไปยังไงมันก็ แทบจะไปอย่างนั้นเลย ในระดับหนึ่งนะเออก็อาจจะมีค่าความโค้งนะครับที่ถ้าเราแบบลากเส้นโค้งเกินไปก็อาจจะไม่ได้โค้งขนาดนั้นนะเออมันก็ นั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับค่าพลังด้วยนะครับ แต่ว่าโดยรวมการเปิดบอลเออไม่ใช่การเปิดบอลดิการ เปิดมุมนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะเออทำได้ดีถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แม่นหัวเหมือนพวกตัวอื่นๆนะครับ ส่วนลูกฟรีคิกนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ดีนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ ถ้าลากไปยังไงก็แทบจะไปตามเส้นเหมือนเดิมนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับค่าพลังนะครับ ว่ามันจะไปตามเส้นขนาดไหน แต่ว่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ อาจจะถ้าเราลากเส้นไปยังไง มันก็อาจจะสูงกว่าเส้นที่เราลากไป เออนิดหนึ่งนะเอออาจจะมันจะสูงกว่าเส้นที่เราลากไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ค่าพลังลูกตั้งเตะของเขามันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะเออมันไม่ใช่แบบพวกเมสซี่เนย์มาร์นะครับเออมันแต่มันก็นั่นแหละก็อยู่ในระดับที่ดีนะแบบ ถ้าอยู่ในเออระยะที่ดีเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับลูกฟรีคิกของมาโกรอยส์นะก็นั่นแหละครับก็โดยรวมทั้งหมดนะ ในลูกตั้งเตะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเออก็อย่างที่บอกไปนะครับ และเรื่องต่อมาครับเรื่องนั้นก็คือการจบสกอร์แล้วก็เรื่องของการยิงครับผมเอารวมกันเลยครับ เออสำหรับการจบสกอร์ผมมองว่าก็อยู่ในระดับที่ปกติค่อนไปดีนะเออถามว่าจบสกอร์ได้ไหมมันก็จบได้นะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีความคมขนาดนั้นนะครับเออมันไม่ได้มีความคมเหมือน พวกกองหน้าทั่วไปหรือว่าพวกกองกลางตัวลูกแบบพวกตัว meta นะเออมันไม่ได้มีความคมขนาดนั้นอะถามว่า มันจบสกอร์ได้ไหมมันก็จบได้นะเออแต่แค่มันไม่มีความคมนะครับเออถ้าใครจะแบบเอาไปเล่นเพื่อแบบให้หวังยิงประตูอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ค่อยอยากให้หวังสักเท่าไหร่นะเออแต่ถ้าเป็นแบบ ยิงแบบลูกง่ายๆทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบลูกยากๆแบบมุมแคบหรือว่าลูกยิงไกลอะไรประมาณนั้นคือมัน ทำไม่ได้นะโดยเฉพาะลูกยิงไกลนะครับถึงแม้ว่าจะมี skill ยิงไกลดีนะแต่ว่าพอเล่นจริงๆเนี่ย มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เออมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าค่าพลังการยิงของเขามันไม่ได้เยอะนะเข้าใจใช่ไหมเออคือมันไม่แรงอ่ะ อืมไม่ใช่ไม่แรงครับคือคือมันแรงแต่มันไม่แรงพออ่ะเข้าใจใช่ไหมคือพูดผิดนะเมื่อกี้คือมันไม่แรงพอนะครับที่จะทำให้ลูกยิงไกลมันแบบจะมีประสิทธิภาพหรือว่าหวังผลได้นะเออ นั่นแหละครับก็สำหรับ การจบสกอร์นะเออผมก็มองว่าอยู่ในระดับที่ปกติค่อนไปดีนะครับ และเรื่องต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของ ความเร็วนะเออความเร็วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมให้อยู่ในระดับที่ แย่นะเออไปปกตินะครับก็บางทีมันก็แย่บางทีมันก็ปกตินะก็มันไม่ได้เร็วอ่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับแต่แต่ speed ต้นมันก็โอเคนะก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า เรื่องของความเร็วมันแทบจะสู้เขาไม่ได้นะคือแบบบางทีเลี้ยงไปบางทีอ่ะกองหลังแม่งวิ่งทันซะงั้นอ่ะเออคือทั้งๆที่กองหลังตัวนั้นมันก็ไม่ได้เร็วมากเหมือนกันนะแต่ว่า มันวิ่งทันนะครับเออก็อย่างที่ทุกคนรู้นะเออก็นั่นแหละก็อาจจะเป็นอีกข้อเสียหนึ่งได้เลยนะสำหรับเรื่องของความเร็วนะครับของมาร์โก รอยส์นะ ส่วนเรื่องสมดุลนะครับหรือว่าเรื่องของ balance นะเออผมก็มองว่าอยู่ในระดับที่ ดีนะครับอยู่ในระดับที่ดีในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบดีมากขนาดนั้นครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การยิงหรือว่าการ เอ่ออะไรการเข้าปะทะหรือว่าการแย่งบอลอ่ะมันก็โอเคนะสมดุลดีนะแบบมันไม่ค่อยฝืนตัวเองสักเท่าไหร่นะครับเออคือมันนั่นแหละมันอยู่ในระดับที่ดีนะครับสำหรับเอ่อความ balance นะ ส่วนเรื่องต่อมาครับเรื่องสุดท้ายแล้วนะนั่นก็คือเรื่องของความอึดนะความอึดของเขาก็อยู่ในระดับที่น้อยนะครับเออไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะ อ่าก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวมาร์โก รอยส์นะถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือว่าพูดไม่ชัดนะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเคถ้าหากใครชอบนะก็ ช่วยกดไลค์สักนิดหนึ่งนะครับผมขอสักสิบไลค์นะเออเพื่อเป็นกำลังใจกับผมทำคลิปกันหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะ โอเคครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะเออจะเป็นตัวอะไรก็รอดูกันได้เลยนะกดติดตามกดกระดิ่งรอดูได้เลยนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย